สวัสดีค่ะเพื่อน
สวัสดีครับ
ๆ เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับการรีวิว วันนี้เรามีตัวเลือกใหม่ๆ ให้เพื่อนๆสนใจศึกษากันก่อนที่เพื่อนจะตัดสินใจซื้อสินค้าสักอย่างหนึ่งนั่นก็คืออะไรคะวันนี้
Scooter ครับ
สกูตเตอร์ไฟฟ้านั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะกำลังหาข้อมูลในการที่จะตัดสินใจซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้าสักตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราจะรีวิวสกูตเตอร์ไฟฟ้าของเรากันค่ะ
ครับ
ไปชมกันเลยดีกว่าไหม
พี่บอลครับ
ไปกันเลย ตามมาตามมาตามมาเร็ว ตามมาตามมา ทาดา นี่ก็คือเจ้าสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่เรากำลังจะรีวิวกันนะคะ นี่เลยสำหรับคนที่ เดินทางไปไหนมาไหน ต้องจำเป็นที่จะต้องใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้า อันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่เพื่อนๆ ที่กำลังจะตัดสินใจซื้อ สามารถเลือกหากันได้ค่ะ โดยสกูตเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้นะคะ เราซื้อมาจากในเว็บไซต์ สนนราคาอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าส่วนประกอบของสกูตเตอร์ไฟฟ้านี้มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย และนี่ก็เป็นส่วนประกอบของสกูตเตอร์ไฟฟ้านะคะ ก็จะมีตัวนี้เป็นตัวหน้าปัด ช่องเสียบกุญแจ ซึ่งเขาจะมีกุญแจมาให้แบบนี้นะคะ เราไขกุญแจ แล้วก็เปิดหน้าจอจะบอก เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ที่เหลือนะคะ ก็คือเราชาร์จไฟไว้ประมาณ สาม ชั่วโมง ไฟก็จะเต็ม แบตเตอรี่ก็จะเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ค่ะ ถ้าเราขี่ไปเรื่อยๆ แบตเตอรี่ก็จะลดลงเหมือนเวลาเราชาร์จแบตโทรศัพท์ค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวค่ะ นี่ไฟเลี้ยวติด เปิดทางซ้ายก็จะติดข้างซ้าย ดันไปทางข้างขวา ก็จะติดข้างขวาค่ะ และนี้ก็เป็นผู้รีวิวตัวน้อยของเราค่ะ ต่อไปก็เป็นส่วนของแตรค่ะ กดแตรหน่อยค่ะ อ่า อันนี้ก็เป็นแตรสัญญาณเตือนให้ผู้ที่ ขวางทางสกูตเตอร์ของเราหรือผู้ที่ เดินอยู่ตามถนนที่เรากำลังจะขี่ไปนะคะ เป็นสัญญาณให้เขา ระวังค่ะ ต่อไปนะคะ สกูตเตอร์ของเรา ก็จะมีตรงนี้คืออะไรคะลูก
เบรกครับ
เบรก ตรงนี้เป็นเบรกนะคะ สกูตเตอร์ตัวนี้นะคะ ก็จะแถม อันนี้คือกระเป๋าไว้สำหรับ
กระเป๋า ใส่ของ
ใส่ของ อ่า เป็นกระเป๋าขนาดใหญ่สามารถใส่ของได้นะคะ เวลาที่เรามีสัมภาระ สกูตเตอร์ตัวนี้เหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับ อาจจะเป็นนักศึกษาที่จะต้องเดินทางในมหาวิทยาลัยไปเรียนตามคณะต่างๆ หรือผู้สูงอายุที่จะต้องเดินทางไปซื้อสินค้าที่อยู่ในหมู่บ้าน ลดอาการเจ็บเข่า เดินไม่ไหว ก็สามารถใช้ได้ค่ะ และตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟด้านท้าย เวลากดเบรกไหนกดเบรกสิคะผู้รีวิว อ่า ผู้รีวิวกดเบรกหน่อยค่ะ กดเบรกไฟก็จะติดแบบนี้นะคะ เป็นสัญญาณให้รถที่อาจตามมาด้านหลัง ระวังค่ะ ไม่ให้ชนรถสกูตเตอร์เรานะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเบาะนั่ง แล้วก็จะมีล้อหน้า และล้อหลังค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทำการขี่สกูตเตอร์รีวิวใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวเราไปขี่กันเลย ไปไปไปทีนี้เราจะมาดูวิธีการชาร์จไฟเวลาที่แบตของสกูตเตอร์ไฟฟ้าของเราหมดนะคะ ลักษณะที่ชาร์จไฟก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีจุกชาร์จ แล้วก็มีปลั๊กสำหรับเสียบกับไฟบ้านค่ะ เวลาเราชาร์จเราทำยังไงคะผู้รีวิวต้องเปิดตรงไหนคะ
ต้องพูดตรงนี้ครับ
เปิดเลยค่ะ เปิดแล้วทำยังไงต่อคะ เด็กๆทำเองไม่ได้นะคะ จะต้องมีผู้ใหญ่คอยดูค่ะ เสียบไป มันจะมีรูสามรูแบบนี้นะคะ รูสามรูแบบนี้ แล้วที่เสียบของเราก็จะเป็นแบบสามรูแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ มีเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เพื่อนๆเสียบไปให้มันตรงกับรูค่ะ เอาด้านที่เป็น ตรงนี้ค่ะ ลงด้านล่างนะคะ แล้วก็เสียบลงไปแบบนี้ค่ะ เสียบลงไปให้มันแน่นแบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆ ก็เอาตัวนี้
เสียบ
ปลั๊กแบบนี้ไปต่อกับไฟบ้านได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะมีสกูตเตอร์ไว้ใช้งาน แบบไม่ต้องเปลืองน้ำมัน แล้วก็ไม่ต้องเปลืองแรงในการเดินด้วยค่ะ ไม่ต้องเหนื่อยด้วยใช่ไหมคะ
นะครับ
ที่เราจะใช้งานนะคะ เราก็แค่บิดกุญแจ เอาขาตั้งขึ้น ชึบ และที่เราจะขี่นะคะ เราก็บิดกุญแจแบบนี้ค่ะ กดสตาร์ท
ไป
นะคะ
เลย
สตาร์ท สตาร์ท
ไปเลย
ไปแบบนี้ค่ะ แต่แต่ เพื่อนๆอย่าลืมไปกด
แค่
กด
ไล
กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเรามีคลิปอะไร เราจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกค่ะ บ๊ายบาย